สวัสดีค่ะ วันนี้ครัว Nanuch จะพามาทำอาหาร จานเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนทานแล้วจะต้องร้องขอทานอีก ตับผัดกุยช่ายค่ะ หรือเมนูในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเลเบอร์นิลาอิตาเมะ ที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบมากเลยนะคะ ก็จะมีห้าตอนง่ายๆค่ะ เราก็จะได้เมนูที่แสนอร่อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกหั่นตับบางๆนะคะ ล้างหนึ่งครั้ง แล้วนำตับไปแช่น้ำห้านาทีค่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำออก เราก็จะใช้ทิชชู่สำหรับซับน้ำมันนะคะ หรือว่าสำหรับใช้ในครัวค่ะ จะซับเอาน้ำออกจากตับ ซับน้ำเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีขิงขูด โชยุ สาเก แล้วก็แป้งมันนะคะ เราจะใส่ซอสก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเติมแป้งมันค่ะ คลุกให้เข้ากันตั้งทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมผักกันเลยนะคะ ก็จะมีกุ้ยช่าย ขิงสับ กระเทียมสับนะคะ สำหรับส่วนผสมทั้งหมดเราจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ในระหว่างที่เรารอตับ เราก็จะ เตรียมผักทุกอย่างไว้ เห็ดหูหนูใครจะไม่เอาโคลนออกก็ได้นะคะ แต่สำหรับน้านุชจะเอาโคลนออกค่ะ เพราะว่ามันจะแข็งนิดนึงค่ะ หลังจากที่เราเตรียมผักเสร็จแล้วเราตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดนะคะ ตับที่เราคลุกไว้ค่ะ เราก็จะเอาลงในน้ำร้อน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าลวกนานมากอาจจะทำให้ตับแข็งได้นะคะ โอเคค่ะ ยี่สิบ วินาทีแล้วเราก็เอาน้ำออกค่ะ ตั้งไว้สักพักหนึ่ง มาเตรียมกระทะใส่น้ำมันประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขิงกับกระเทียมค่ะ ที่เราสับไว้เมื่อกี้ เราจะใช้ไฟอ่อนผัดนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นของกระเทียมและขิงออกมา สังเกตจนกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราถึงจะใส่ผักค่ะ เราก็จะเริ่มใช้ไฟแรงขึ้นนะคะ ใส่ซอสผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อให้ความร้อนเข้าถึงตับค่ะ แล้วก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ซอสไว้สำหรับผัดค่ะ จะมีสองซอสนะคะ ซอสคลุกตับ แล้วก็ซอสผัก ใส่ถั่วงอกไปผัด คลุกให้เข้ากันหมดเลยนะคะ จนสุก ค่ะ เสร็จแล้วแป้งมัน ที่ผสมน้ำเราก็จะเทลงไปนะคะ ผัดแป้งมันจนสุกนะคะ ผัดจนได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำมันงาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้อาหารจานเด็ด อีกจานหนึ่งนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปค่ะ คอมเมนต์ติชมติดตามครัว Nanuch คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ